สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟฝารีเจนซี่นะครับ ขึ้นดีบ่ครับมื้อนี้เฮ็ดมือใหม่ครับสูตรปรุงมือใหม่ครับไปเบิ่งกันนะครับจะขึ้นดีบ่ โอ้สวยงามมากๆครับอืม มามาเบิ่งบั้งต่อไปนะครับ มา บั้งต่อไปครับผม สิขึ้นดีบ่มาติดตามกันนะครับ มาบั้งต่อไปครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ มา บังบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับเด้อ โอ้มือชุดไม้นี่ใส่ได้นะครับผม โอ้โห สวยงามครับ อือหือขึ้นดีมากๆครับมาบังต่อไปเลยครับ มา บังต่อไปนะครับจะขึ้นดีคือสุกบังบ่ครับมาบังนี้ครับ สนวนยาวแน่ครับบังนี้ เบิ่งกันนะครับ เอาเขาแล้วครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ อันนี้ฝาลีเจนซี่นะครับมาเบิ่งบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับ โอ้เอามายี่สิบกว่าบังครับมื้อนี้มาเบิ่งกันให้มันๆไปเลยครับ โอ้โห ขึ้นดีมากๆครับบังนี่ เอาบังบังต่อไปครับ มาบังต่อไปนะครับ ขึ้นดีป่ะครับบังนี่เบิ่งกันนะครับ โอ้โห สวยงาม มากๆครับ อือหือ มาเบิ่งบังต่อไปครับ มา บังต่อไปนะครับ บังนี้ขึ้นดีพอมาเบิ่งกันครับ มา มาลุ้นกันนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับบังนี้โอ้โหสะเก็ดไฟเต็มเลยนะครับ มาเบิ่งบังต่อไปกันครับ มาดูกันนะครับอีกบังครับ บังนี้ขึ้นดีครับครับ โอ้โหขึ้นสูงมาก โอ้โหสวยงามมากเลยครับบังนี้มาเบิ่งบังต่อไปครับ มา อีกบังนะครับเห็ดมายี่สิบกว่าบังมาเบิ่งกันให้มันๆไปเลยครับอันนี้เป็นฝาหงทองนะครับ ลมเริ่มแห้ง มานี่ฝาหงทองนะครับจะขึ้นดีปะ เบิ่งกันครับ โอ้ สวยงามครับฝาหงทอง ประกายไฟสวยงามนะครับอยู่ที่เฮาผสมมือนะครับ โอ้โหสวยงามครับ มาบังต่อไปครับ เบิ่งกันให้มันไปเลยครับมื้อนี้ มา เห็ดมายี่สิบกว่าบังครับ โอ้โห สวยงามครับประกายไฟสวยงามนะครับบังนี้ มาเบิ่งบังต่อไปกันครับ มาบังต่อไปนะครับ หลายบังครับเบิ่งให้มันเลยครับพี่น้องเอ้า ลมเริ่มแห้งนะครับ มาติดแล้วครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้นี่อันนี้ว่าขึ้นนะครับ โอ้โห ว่าขึ้นครับว่าขึ้นว่าขึ้น แต่กับงามครับ โอ้โห ว่าขึ้นครับบางนี้ว่าขึ้นสู้ครับสู้ห่านห่านใหม่เลยครับพี่น้อง มาเบิ่งบังต่อไปนะครับ